สวนป่าทุเรียนนะครับ เราได้เอา น้ำหมักของหอยเชอรี่นะครับ เป็นกากของเขา นี่เรามาหมักไว้นะครับนี่ กากหอยของเชอรี่นะครับ
เป็นเศษจากน้ำหมักไหมคะนี่
เศษกากน้ำหมักของเขานะครับ นี่เป็นเชื้อราดีนะครับ เรามาหมักไว้นี่ ใต้โคนแต่เขาก็แตกยอดขึ้นมาสวยเลยนะครับ
สองต้นนี้ก็ เหมือนจะไม่รอดเนาะแรกๆ
ไม่รอดที่แรกไม่รอดนี่เรา เอา กาก น้ำหมักจากหอยเชอรี่นะครับนี่ เราเก็บมาจากนาของเราเองนะครับ นะจะผุเลยนะเนี่ย กรอบไปเลย เป็นน้ำหมัก จะทำให้ต้นทุเรียนแตกยอดดีนะครับเพื่อนๆ เราทดลองแล้วนะครับ
ถ้าทุเรียนเป็นลักษณะแบบนี้ก็คือรากเขาเดินแล้วเนาะ
สวยเลยนะครับ ใช่ถ้าแตกยอดขึ้นมารากเขาจะเดินนะครับ
อันนี้รากก็เริ่มเดิน
รากจะเดิน เดินสวยเลยนะครับ เรามาหมักไว้นะครับ ปีหนึ่งแล้วก็เอามาใส่ได้เลยนะครับ สวยเลยนะครับ
เศษอาหารที่เหลือใช้ก็ได้เนาะก็เอาไปหมัก
เศษอาหารเป็น อาหารควรในครัวเรือนของเราเศษอาหาร ที่เรากินเสร็จหรือว่ากากอาหารนะครับเราก็มาหมักไว้ สวยเลยนะครับรากเขาจะขึ้นมาเลยนะครับเราจะโกยให้ดูนะครับ
ทุเรียนรากฝอยจะลอยขึ้นบนเนาะ
ใช่ รากเขาจะออกขาวๆขึ้นมาเต็มเลยนะครับนี่ แล้วก็เกิดสปอร์ด้วยนะครับนี่ ขาวเต็มเลยทำให้โคนชุ่มนะครับ โคนแป๊บ รากออกเต็มเลยนะครับ รากฝอยเขาขาวเต็มเลยขึ้นมากินปุ๋ยหมักของเรานะครับ นี่ทุเรียนเราจะเริ่ม รากจะเดินนะครับ นี่แตกยอดขึ้นมาใหม่แล้วนะครับนี่ ตอนแรกเขาจะเหี่ยวเฉาเลยนะครับรากเขาจะไม่เดินนั่งอยู่กับที่นะครับนี่ อันนี้กิ่งเก่าเขานะครับ นี่ ที่เขาไม่รอดเขาก็ แห้งไปแล้วนะครับ นี่เขาจะเอากิ่งใหม่ขึ้นมานะครับนี่ ก็เริ่มแตกยอดขึ้นมาใหม่นะครับ นี่เขาสลัดทิ้งไปเลยนะครับนี่ แล้วเขาก็แตกยอดขึ้นมาใหม่เลยนะครับนี่ สวยเลยนะครับ นี่รากเดินแล้วนะครับรอดของเราแล้วนี่ อันนี้เขาก็สลัดทิ้งไปเลยนะครับ ถ้ากิ่งไหนไม่สมบูรณ์นะครับ ก็แตกยอดขึ้นมาใหม่เลยนะครับนี่ ใช้ได้นะครับเนี่ย สูตรนี้ใช้ได้ เป็นน้ำหมักของเราเองนะครับ อันนี้ไม่ใช่เชื้อรานั่นนะครับนี่เป็นเชื้อราดีนะครับ ที่เราทำไว้นะครับ สวยเลย